สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับรถกระบะเข้าใหม่4ประตูเกียร์ออโต้สีดำไททันพลัสปี 16.17 โฉมก่อน minor change นะครับตัวยกสูงนะตัวยกสูงนะครับสภาพเพิ่งเข้าเลยยังไม่ล้างไม่สปา ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยคันนี้บอกเลยว่ารีบจองให้ทันนะครับเพราะราคาดีมาก ราคาดีมากๆนะบอกเลยตัวนี้นะครับ 379,000 เท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ 6,500 เท่านั้นเลยนะบอกเลยว่า ออกรถง่ายบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับสนใจซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์รีบทักรีบโทรหาเป้ด่วนๆเลยนะครับบอกเลยว่าคืนนี้ลงคลิปไปติดจองแน่นอนนะครับดังนั้นเห็นแล้วรีบทักรีบโทรนะครับวันนี้วันที่ 21 นะครับตอนเย็นเวลา 6 โมง 18 นาฬิกานะครับ ลงคลิปแล้วนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับไม่ต้องรีรอนะครับรีบทักรีบโทรมาจองเลยบอกเลยรถที่เป้ขายทุกคันนะครับเกรด A ทุกคันเดิมๆทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีต่อตัวรถเล่มนะครับไม่ชำรุดสูญหายเอกสารทุกอย่างมีให้ดูคันนี้นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับลูกค้าเอามาขายนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับไมล์แค่140,000กับราคา 379,000 ราคาโคตรถูกเหมือนรถกระบะตัวเตี้ยเลยนะเหมือนกระบะแคบเลยนะครับราคาดีน่าโดนแบบนี้ไม่อยากพลาดกันสนใจรีบทักรีบโทรหาเป้เบอร์ 0947894848 นะครับรีบโทรมาหาเป้ด่วนๆเลยพร้อมรับสายอยู่นะครับรอรับสายเลยนะครับใครโทรก่อนจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเอาคนที่จองก่อนนะครับตัวนี้มาดูกันนะว่าเดิมจริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับตัวนี้ไททันเนาะบอกอยู่แล้วนะครับว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับไฟหน้า multi นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ครบๆกันด้านหน้าเนี่ยจะมีตีกันลมมาให้นะครับตัวนี้นะครับกันชนหน้าเนาะก็เป็นสีม่วงนะครับ ไฟตัดหมอกสภาพเดิมโครงสร้างเดิมมีคิ้วซุ้มล้อแต่งมาให้ครบๆเลยนะครับคิ้วซุ้มล้อแต่งมาให้ครบเป็นรถสีดำโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับแม็กนะครับตัวนี้ได้เป็นแม็กตัวของเดิมสีเทาดำนะครับยางปี22ยางปี20นะครับสัปดาห์ที่37นะครับนี่เพิ่งจะเปลี่ยนมาประมาณ 3-4 ปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าดูให้สภาพยางไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนล้อนะครับยางขนาด 265/65 ขอบ 17นะครับยางขอบ 17 เยอะล้อใหญ่ล้อโตนะครับซุ้มล้อยังไม่ล้างแต่โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวไม่มีตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างสวยเดิมกระจกมองข้างนะครับได้เป็นตัวโครเมียมแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับได้ปรับพับไฟฟ้าเลยนะครับกันศาสตร์มีให้พร้อมๆครบๆแบบนี้นะครับ4ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดเลย smart entry มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมชอบมากเพราะว่าเขาให้ไม่มีกั๊กเลยนะค่ายนี้นะครับ โครงสร้างเสาบีนะครับนี่ดูเลยนะเดิมนะครับรอย mark QC จากโรงงานยังอยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยดูนะครับนี่เดิมๆนะครับรถสวยรถเดิมเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับ โครงสร้างสวยเดิมนะครับสภาพกริปนะครับแล้วดูนะสปอยเป็นอาร์ต่างดูได้เลยนะครับนี่แกะให้ดูทุกเม็ดทุกจุดนะครับเดิมๆนะครับนี่เป็นอาร์คสวยๆคมๆชัดๆแบบนี้ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆคือได้เกียร์ออโต้4ประตูด้วยไม่ใช่เก็บไม่ใช่ cab นะราคานี้ราคาโคตรถูกจอมีกล้องมีให้ครบๆกล้องถอยก็มีให้ครบเบาะหนังตึงๆสภาพกริบๆนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยรถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เสา B เสา A เสา C นะครับเสา C สีทั้งหมดเท่ากันหมดนะสภาพกริบเลยนะครับ หลังคาสภาพเดิมนะครับเสาวิทยุเสาตั้งมีให้ครบ นี่ครับที่วางของแก้วกาแฟแก้วน้ำมีให้พนักพิงแขนลงหลังมีให้ครบๆแบบนี้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้รีบติดต่อหาเป้เลยนะแล้วก็อยู่ที่คาซิสอะไรมีให้ครบคันนี้นะครับกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้หาโคตรยากนะครับไททัน ไททันพัทนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้นะครับมันยกสูงเนาะเราก็จะมีในเรื่องของกล้องมาให้นะครับมีกล้องถอยมาให้ครบๆแบบนี้เดิมแท้โรงงานนะครับมีกล้องให้หูจับเป็นโครเมียมโครงสร้างสวยเดิมกันสุดท้ายเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับสวยเลยกริบๆนะครับเปิดด้านท้ายดูนะครับตัวนี้กระบะแม็กไลเนอร์ของเดิมอย่างดีนะครับและเปิดไฟให้ดูนะนี่โครงสร้างนะครับสปอตต่างๆเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมเลยนะครับสวยนะครับน่าซื้อน่าใช้เอาไปกันได้เลยนะครับ 379,000 เท่านั้นใครสนใจรีบทักรีบโทรนะครับเซลล์เรียกว่าถ่ายกันหลายคนแล้วนะครับไม่รู้ใครจะได้จองก่อนนะครับบอกเลยมาวัดไปไว้นอนนะครับแย่งกันขายรถแค่คันเดียวนะครับใครเห็นแล้วก็รีบทักรีบโทรหาเป้ด่วนๆนะตอนนี้เลยนะครับไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนี่มันเป็นฝุ่นนะครับก็เลยเช็ดเอาทิชชู่มาเช็ดนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นกันจะชัดทุกจุดทุกอนูนะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับตัวนี้จะเป็นแหนบ5นะครับแหนบ5ช่วงล่างจะนิ่มกว่านะครับเพราะว่า ถ้าแหนบอยู่ใต้เพลาจะแข็งนะครับแต่ตัวนี้ช่วงล่างเนี่ยตัวแหนบอยู่บนเพลาแสดงว่าตัวนี้จะนิ่มนะครับเรียกว่า ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีอยู่แล้วนะครับแบบนี้แล้วดูเลขเฟรมนะครับนี่เลขเฟรมชัดๆคมๆแบบนี้นะครับดูเลยนะครับนี่ตรวจให้แล้วตอนซื้อเข้านะบอกเลยโอ้โหเห็นแล้วแบบเอาวะลูกค้าจะขายเอานะครับรับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้เช็คค่าเลียดอยู่แล้วลูกค้าซื้อกับเป้รู้อยู่แล้วว่าเป้ขายรถเกรด A นะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่เสา B เสา C โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆชัดๆทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับนี่ชัดๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับตัว smart ตัว central lock มีให้นะครับนี่ เห็นไหมมีใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ push start ได้มาแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้นะครับ เห็นไหมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะด้านหน้าเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังนะครับเดี๋ยวล้างสปาให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวเลยเดี๋ยวให้ช่างเช็คอีกนะครับบอกเลยนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเข้าเกียร์นะครับสตาร์ทหน่อยอย่าเบรกกด push start ปุ๊บนะครับ สตาร์ทติดเลยนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้เลขไมล์140,103 1,326 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์กลางๆนะครับสวยน่าใช้รถบ้านมือเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้มีกล้องหลังให้นะครับนี่เขาเกียร์ถอย ปุ๊บมีกล้องให้แบบนี้เลยนะครับมันกลางคืนน่าจะไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับมีกล้องให้แบบนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ รถสวยนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับเอาไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ ใครเห็นแล้วรีบทักรีบโทรหาเป้ด่วนๆนะครับไม่งั้นไม่อยู่แน่นอนจะพลาดนะครับอย่าพลาดนะ รีบทักรีบโทรเลยนะครับ คันนี้นะครับโครงด้านหน้านะครับเครื่องต่างเดิมๆนะมีไฟ daytime ให้แบบ LED แบบนี้ด้วยนะครับมีไฟ daytime ให้ครบๆตัวเครื่องเป็น Common Rail DID นะครับตัวนี้นะครับรถนะครับตัวนี้โครงสร้างเดิมเครื่องเดิมนะครับโครงสร้างด้านหน้า RH อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่อยู่ครบๆนะครับ LH อยู่ครบโครงสร้างเดิมนะครับกับซ้ายขวาเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเช็คละเอียดทุกจุดนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับซีลฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ซีลเดิมฝาเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมสติ๊กเกอร์นะครับนี่เห็นไหมของดูของมิซูอยู่ครบๆนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขสภาพกริบเลยสวยใช้งานได้ปกตินะครับใครไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่ามากๆเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับฝาไม่เคยเปิดดูแล้วหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ พาดูทุกจุดแบบนี้เลยนี่คือสภาพยังไม่ล้างไม่สปาเลยสิ้นนะครับใครสนใจรีบทักโทรนะครับเบอร์เป้ 0947894848 นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ Mitsubishi TRITON Plus ตัวนี้ปี 16.17 โฉมก่อนไม่ได้ change 4ประตูเกียร์ออโต้สีดำหล่อๆคันนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างสปาบอกเลยสวยกริบเหมือนใหม่เลยอันนี้คือสภาพยังไม่ล้างไม่สปาและราคาโคตรถูก 379,000 นะครับบอกเลยว่าโคตรถูกโคตรคุ้มนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสภาพดิบๆแรกรับเลยใครสนใจรีบทักรีบโทรหาเป้ด่วนๆตอนนี้นะครับไม่งั้นติดจองคืนนี้แน่นอนนะครับเป้ลงคลิปไปทุกคนดูกันอยู่นะครับ FC ท่านรออยู่กระบะสวยและก็ได้เกียร์โต้และราคาถูกด้วยนะครับสนใจทักมาโทรมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรอนะครับรอรับสายเลยนะ add ไลน์มาทักมาโทรมาเลยนะครับด่วนๆนะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ